ค่ะพาท่านผู้ชมไปที่อุบลราชธานีกันบ้างค่ะ ไปที่นั่นเนี่ยไปดูตัวอย่างดีๆนะคะ เรื่องของการบริหารจัดการขยะค่ะ ขยะอินทรีย์นะคะนำมาใส่ถังขยะนะคะ ในโครงการขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ไปดูกันค่ะ ท่านผู้ชมคะเราทุกคนสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการนำขยะเปียกหรือว่าขยะอินทรีย์ที่เรารับประทานอาหารเหลือนะคะ แยกออกมาค่ะ แล้วก็นำมาใส่ถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ชื่นชมเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการเป็นเลิศ พร้อมเน้นย้ำ พัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ให้เป็นหมู่บ้านยั่งยืน และได้ย้ำถึงการแยกขยะ โดยนำขยะเปียกมาใส่ถังขยะเปียกลดโลกร้อน เป้าหมายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศในสิ้นเดือนธันวาคมปีนี้ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะเรื่องของถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ วันนี้ค่ะ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญมาเยี่ยมที่นี่ค่ะ ที่อุบลราชธานีนะคะ สวัสดีท่านปลัดค่ะสวัสดีท่านผู้ว่าและทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เห็นว่าที่นี่เนี่ยทำถังขยะเปียกกันคึกคักเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ทั่วประเทศนะฮะช่วยกันทำกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยรวมกับนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเราไปลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับ ยู เอ็น ว่าเราจะช่วยกันมาทำให้จังหวัดของเรานะฮะเป็นจังหวัดที่สะอาดมีการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับนะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับขับเคลื่อนรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้ครบ
อืม อืม
ทุกครัวเรือนในกรณีที่เป็นเขตเทศบาลชุมชนเมืองบางทีเขาไม่มีที่ทำก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทำถังขยะเปียกรวมให้
อ่าอย่างนี้คือจุดรวม
อ่าอ่าอันนี้รวมหลายบ้านมาใช้ด้วยกันเป็นเรื่องที่ดีมากก็คือว่าคนไทยเราทุกคนในเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยก็จะได้ช่วยกันเป็นพลเมืองโลกที่ดี
อืม ค่ะ
ช่วยกันรักษาโลกของเรานะฮะให้ปลอดภัยจากภาวะโลกร้อนนะครับด้วยการคัดแยกขยะแล้วก็เอาขยะเปียกซึ่งมันเป็นตัวร้ายที่จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเพราะเวลามันเน่ามันเกิดแก๊สมีเทนนะมันลอยไปบนชั้นบรรยากาศ
อืม ค่ะ มีเทน ค่ะ
เกิดก๊าซเรือนกระจกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ๋ยหมักนะครับเอาไปใช้บำรุงดินเราตั้งเป้าไว้ว่าภายในสิ้นปีนี้ทุกครัวเรือนจะมีหมด
ที่พิบูลมังสาหารเนี่ยเขามีรณรงค์ตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเรื่องการคัดแยกขยะเนี่ยอนาคตของบ้านเมืองเราเนี่ยอยู่ที่เด็กเพราะนั้นเนี่ยการที่ ผู้บริหารของเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารร่วมกับคณาจารย์ของโรงเรียนเทศบาลครูบาอาจารย์ทุกโรงเรียนช่วยกันปลูกฝังให้เด็กมีวัฒนธรรมในเรื่องของการคัดแยกขยะมีวัฒนธรรมในเรื่องของการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนเนี่ยมันก็เป็นความยั่งยืน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ถ้าแบบนี้เนี่ยทุกๆจังหวัดทุกๆครัวเรือนเนี่ยช่วยกันทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนก็จะลดการปล่อยก๊าซมีเทน
ครับ
แบบนี้มันน่าจะขายคาร์บอนเครดิตได้ไหม
ได้ครับขั้นตอนที่สำคัญคือการให้การรับรองโดยหน่วยกลางที่ทางรัฐบาลนะครับให้เป็นผู้ให้การรับรองคือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนาธิป ผาลิโนนะครับอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านได้มาช่วยทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทำระเบียบวิธีวิจัยตอนนี้เหลือเฉพาะขั้นตอนที่ว่าเราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกครัวเรือนในประเทศนี้นะครับได้มีการคัดแยกขยะแล้วนำขยะอินทรีย์มาใส่ถังขยะเปียกลดโลกร้อนเพื่อที่จะไม่ปลดปล่อยก๊าซเสียให้ลอยไปสู่ชั้นบรรยากาศ
อืม ค่ะ สิ่งที่ได้จริงๆจากการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
คือเรื่องเงินจากการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนจะมีความสุขที่ตัวเองเนี่ยได้ช่วยกันรักษาต่ออายุโลกของเราเนี่ยนะครับไม่ให้มันล่มสลายสามารถทำให้โลกเราเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีสุขภาพพนามัยก็ต้องดี
มันเล็กน้อย ถ้าเราแยกขยะเปียกออกมาลงถังขยะแล้วเนี่ยการทำงานของเทศบาลก็จะเบาลงไปด้วย
อ้อลดรายจ่ายเยอะปีปีสองสามหมื่นล้านนะเฉพาะเรื่องขยะ
เนาะ ค่ะและ และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคะเราทุกคนมีส่วนร่วมในการแยกขยะนะคะแล้วก็นำขยะเปียกมาลงถังได้ปุ๋ยได้ลดภาวะโลกร้อนเป็นประชากรที่ดีของโลกใบนี้ได้
ครับ
นะคะวันนี้ที่อุบลราชธานีนะคะก็ทำกันอย่างคึกคักและคิดว่าทั่วประเทศ
ครับ
ที่เร่งดำเนินการอยู่เป้าหมายของท่านปลัดคือภายในสิ้นปีนี้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครัวเรือน
โอ้เอาละค่ะนี่คือพามาดูตัวอย่างดีๆนะคะวันนี้ขอบคุณท่านปลัดและขอบคุณท่านผู้ว่าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
นะฮะ ครับครับยินดีครับครับครับ
ทุกคนนะคะสามารถร่วมมือกันได้ในการดูแลโลกใบนี้ด้วยการแยกขยะนั่นเองค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับไปที่คุณกุ๊กคุณพึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ